อ่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วย ข้าวข้าวอะไรนะ เอ่อเด็กๆรู้จักข้าวกันไหมเอ่ย
รู้จัก
รู้จักข้าว
หนูไปดูทุ่งนาเขาข้าวเต็มเลย
อ๋อหนูรู้จักข้าวเคยเห็นข้าวที่ไหนบ้างคะ
หนูที่บ้านหนู
หนูเคยเห็นข้าวข้าวที่ไหนบ้างข้าวอยู่ที่ไหน
ที่นา
อยู่ที่ทุ่งนาอ่าเด็กๆเด็กๆรู้จักข้าวอะไรบ้างคะ
มีน้ำด้วย ข้าว
ข้าวอะไรนะ
ข้าว
ข้าวเปลือกใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า แล้วก็ข้าวเหนียว อาจารย์เด็กๆเห็นอะไรในป้ายนิเทศนี้บ้างคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ข้าว อันนี้คนกำลังเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ อ่าไหนหนูเห็นอะไรอีกคะ
ควาย
เห็นควายอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
คุณลุงคุณลุง
ทุ่งนาใช่ไหมคะ
แก่
ทุ่งนาคุณลุงกำลังทำอะไร
เก็บค่ะเก็บข้าว
เก็บข้าวอ่ะเรื่องอะไรเกี่ยวกับข้าวนะคะ อ๋อเด็กๆห้องนี้บอกคุณครูว่าอยากเรียนเกี่ยวกับลักษณะของข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ในอดีตระบบการเกษตรเป็นการทำแบบเลี้ยง
ต้นข้าว
แต่ยิ่งความเจริญเดินทางมากเท่าไหร่ ระบบการผลิตก็จะเปลี่ยนไป เพื่อตอบสนองการบริโภคที่มากขึ้นเท่านั้น กลายเป็นการทำ
เฮ้ยแมคโคร ไม่ ควายควายไถนา ควายนา มองไม่เห็น
เด็กๆเห็นอะไรในวิดีโอบ้างคะ
กระบือ
กระบือ เห็นอะไรอีกคะ
รถไถ
รถไถ
เกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าว อะไรอีกนะคะ เห็นข้าวไหม
รถไถ
เห็นต้นข้าวไหมคะ คุณครูมีข้าวมาให้ดูสามแบบ แบบนี้เรียกว่าข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
เรียกควายกัน
ข้าวเจ้า อ่าน้องแกงเลียงมาถือข้าวเจ้าให้คุณครูหน่อยค่ะ ดูนะแล้วคอยบอกเพื่อนๆนะว่า ข้าวเจ้ามีลักษณะยังไงอ่ะยืนอ่ะคุณครูจะให้น้องฟ้าถือข้าวเหนียวอ่ะพูดพร้อมคุณครูข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ่ะน้องฟ้าถือข้าวเหนียวนะคะ
คุณครูหนูยังไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้คนเรียบร้อยออกมาถือ
หนูเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะ เรียบร้อยทุกคนเลยงั้นครูจะถือเองอันนี้เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะคะ
ข้าวข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
คุณครูหนูยังไม่ได้
อ่ะพูดพร้อมคุณครูข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
อ่ะเราจะเรียนทีละหนึ่งอย่างข้าวเปลือกมีลักษณะเป็นยังไงคะเนี่ย
คุณครูหนู ไม่ได้
เรียบแหลม
ยาวยาว ก่อน
ยาวๆ เป็นวงรีใช่ไหมคะเป็นวงรีเล็กๆแล้วมันเวลาเราไปสัมผัสอ่ะน้องไอรีนลองสัมผัสดูสิคะ สัมผัสดูสิมันเป็นยังไงคะมันมันคันๆไหม อันนี้เรียกว่าข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามีลักษณะเป็นสีขาวใสๆเป็นวงรีแบบนี้ทานได้หรือยังคะ ทานได้หรือยัง ยังเราต้องเอาไปทำอะไรก่อนนะ นำไปหุง อ่ะต่อไปที่ที่น้องฟ้าถือนี่ข้าว
ข้าวเหนียว
อ่าเก่งมากค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีลักษณะเป็นยังไงน้องฟ้าลองบอกเพื่อนสิคะข้าวเหนียว
เหนียวค่ะ
เป็นยาวๆวงรีมีสีอะไรคะเนี่ย
ขาว
ขาวขุ่น อ่ะพูดพร้อมคุณครูข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เป็นวงรี
เป็นวงรี
สีขาวขุ่น
ฟ้า
อ่ะหนูรู้จักข้าวอะไรบ้างอันนี้ข้าวอะไรนะ
ข้าว
อันนี้ข้าวอะไรคะ
ข้าว
อ่ะ
เหนียว
น้องฟ้าข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
อ่ะรู้จักลักษณะของข้าวแล้วใช่ไหม เห็นตัวเองในวิดีโอไหม ดูสิ
หนูอยู่ไหน
ดูซิหนูอยู่ไหน
ดูนี่ค่ะ แต่ไม่มีเลยค่ะ ตี ไม่มีเลยค่ะ ไม่ไปอะไร
เราเรียนเรื่องลักษณะของข้าวใช่ไหมคะ
เฮ้ยน้องฟางนี่นะ เขาเห็นพ่อโอ๊ตด้วยฉันเห็นบิ๊กด้วย
เด็กๆลองสังเกตสิคะในวิดีโอนี้เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ อ่า เห็นรูปเด็กๆใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้คุณครูกำลังสอนเรื่องอะไรอยู่คะ เรื่องข้าวแล้วคุณครูนำอะไรมาให้เด็กๆดู ข้าวของจริงใช่ไหมคะ มีข้าวอะไรบ้าง
ข้าวเหนียว
ข้าวเปลือกข้าว
ข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
แล้วก็ข้าวเจ้าสามข้าวใช่ไหมคะ